คือเราซ่อมทั้งฟลอร์ครับครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ใช้กันได้แล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช้การได้แต่มันไม่ได้เย็นฉ่ำบ้านตำรวจเนี่ยวิวสวยมากทุกตึกแม้ว่าทั้งตึกเนี้ยวิวสวยทุกตึกอยู่ห้องไหนก็วิวสวยทั้งนั้น
กรณีของผมมาให้กำลังใจก็เพราะว่า ผมเข้าใจว่าดร.ทักษิณ ชินวัตรนั้น เป็นบุคคลที่เป็นมหาเศรษฐีมนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ วันนี้ผมจึงมาให้กำลังใจ
เมื่อวานวันซืนเราทำตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับแล้วเราทำเอ็กโค
ครับ ครับ
ตอนแรกเราทำเอ็กโค mobile
ครับ
วันนี้เราทำเอ็กโคเครื่องใหญ่ เอ็กโคหัวใจครับดูก็พบว่าท่านมี
ครับ
คืออันนี้เรารายงานถึงท่านผู้ช่วยประจวบนะฮะแล้วรายงานโรคต่างๆไปที่ท่านผอ.ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วครับยังมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ครับ
อาคารถือว่าตอนนี้ถือว่าทรงตัวหรือว่าทรุดลง
ก็ความดันยังทรงตัวอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับทรุดครับแล้วก็ยังมีการไอแล้วก็หอบอยู่ จากเอ็กซเรย์ปอดหรืออะไรเงี้ยคือคุณหมอทางด้านหัวใจกับคุณหมอปอดเขาก็ยังเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่
ครับ
เรื่องของแอร์เนี่ยฮะตอนนี้เราได้มีการซ่อมให้คุณทักษิณ
ครับ อ๋อซ่อมครับคือเดี๋ยวนะครับ ขออย่าบอกว่าซ่อมให้สำหรับคนไข้รายใดรายหนึ่ง
อาๆครับ
คือเราซ่อมทั้งฟลอร์ครับครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ใช้กันได้แล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช้การได้แต่มันไม่ได้เย็นฉ่ำแล้วขอ พอดีผมเห็นในสื่อผมก็ไม่สบายใจบอกว่าวิวโรงพยาบาลวิวสวยผมขอบอกตรงนะ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยวิวสวยมากทุกตึกแม้ว่าทั้งตึกเนี้ยวิวสวยทุกตึกอยู่ห้องไหนก็วิวสวยทั้งนั้น
ครับ
ห้องผู้ป่วยสามัญห้องผู้ป่วยรวมนะครับวิวยังสวยเลยเพราะนั้นผมว่าอย่ามองเรื่องวิวเลยมองคุณภาพชีวิตรักษาคนไข้ให้ดีดีกว่า
ทางโรงพยาบาล
แล้วเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวครับ รักษาผู้ป่วยผู้ป่วยส่งมาเราต้องรักษาผู้ป่วยส่งมาเราต้องรักษา เรื่องของการแพทย์เรามีหน้าที่ทำเรื่องของการแพทย์แต่เรื่องกฎหมายเรื่องของ ราชทัณฑ์เรื่องของ การเมืองเราไม่เกี่ยวครับเราเป็นรักษาเรื่องการแพทย์อย่างเดียวเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของราชทัณฑ์เรื่องของการเยี่ยมเนี่ย เป็นเรื่องของราชทัณฑ์อย่างเดียวการจะให้เยี่ยมเนี่ยผมแพทย์ใหญ่หรือหมอทุกคนเจ้าของไข้ไม่มีสิทธิ์เอาใครไปเยี่ยมทั้งนั้น นะครับแล้วก็ เรื่องรักษาความปลอดภัยก็ไม่ใช่หน้าที่ของโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย เพราะฉะนั้นผู้ที่จัดเนี่ยคือตร
ครับ
ผู้ที่เป็นเฮดในการครั้งนี้ท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายท่านผู้ช่วยประจวบ
ครับ
ดูแลเรื่องนี้ ผมก็มีอะไรผมก็รายงานท่านผู้ช่วยประจวบครับถ้าเกิดผลการรักษาเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาต จะขอรายงานผ่านไปที่ทางราชทัณฑ์ครับเพราะว่าทางราชทัณฑ์เขาต้องรับทราบครับว่าเรารักษาอะไรไปบ้าง ถ้าอาการดีหรืออาการอยู่ราชทัณฑ์ไว้ใจโรงพยาบาลตำรวจ ให้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีศักยภาพมาก เราไม่มีการย้ายไปไหนเด็ดขาด
อืม
การจะย้ายเราย้ายทางได้ทางเดียวคือย้ายกลับราชทัณฑ์
ครับ
แต่ถ้าราชทัณฑ์บอกว่าเอ้ยมาโรงพยาบาลตำรวจแล้วเหมือนกับ ยังขาดตกบกพร่องหรืออะไรเงี้ยราชทัณฑ์ก็บอกครั้งต่อไปอาจจะไม่ส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ ทางราชทัณฑ์จะส่งต่อที่ไหนก็แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำ MOU ที่ไหนเราต้องส่งรัฐต่อรัฐเท่านั้นไม่มีเอกชนนะครับไม่มี
วันนี้ผมมาให้ กำลังใจ ผ่านท่าน ผู้บริหาร โรงพยาบาลตำรวจนะครับไม่ว่าท่านผอ.หรือนายแพทย์ใหญ่ กรณีของท่าน รับรักษาตัวอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรแต่วันนี้ผมมาให้กำลังใจ ของเจ้าที่ โรงพยาบาลตำรวจ และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กรณีของผมมาให้กำลังใจก็เพราะว่า ผมเข้าใจว่าดร.ทักษิณชินวัตรนั้น เป็นบุคคลที่เป็นมหาเศรษฐีมนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ วันนี้ผมจึงมาให้กำลังใจแต่ยัง มีความรู้สึกหรือคดีความต่างๆที่ดำเนินการอยู่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือดร.ทักษิณชินวัตรก็จะเดินตามปกติเหมือนเดิม ถ้าจำได้ผมเป็นผู้ที่เรียกร้องเรื่องนโยบาย ดิจิตอล 10,000 บาท ถ้าจำได้ผมเป็นผู้เรียกร้องในเรื่องของนโยบาย 25,000 บาท ถ้าจำกันได้ผมเป็นผู้ที่เรียกร้องนโยบายถมทะเลสมุทรสาครสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครยังยืนยันเหมือนเดิมว่าปัจจุบันดร.ทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษชาย แต่เมื่อสูงอายุก็พร้อมที่จะเข้ารับการตรวจสอบและเป็นเรื่องของสิทธิ มนุษยชนที่ท่านจะต้องได้รับ การรักษาพยาบาล โดยเต็มกำลังผมเชื่อในจรรยาบรรณของแพทย์ ที่ผมมาวันนี้เพราะผมเชื่อในจรรยาบรรณของแพทย์และของวิชาชีพว่า ถ้าเขาพร้อมกันโกหกทั้งประเทศก็เป็นเรื่องที่ช่วยเหลือไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และเป็นเรื่องที่ต้องการรักษาพยาบาลจริงก็จำเป็นจะต้องรักษาผมพร้อมจะฟ้องหน่วยงานที่โกหกทั้งประเทศ ผมพร้อมจะร้องเรียนหน่วยงาน ที่พร้อมกันโกหกทั้งประเทศครับแต่วันนี้ผมเห็นว่า ถ้าท่าน ป่วยจริงๆและท่านมีปัญหาจริงๆก็สมควรจะรักษาพยาบาล
พ่อนี่แหละโอ้โหโอ้โห โอ้โหวัยรุ่นมากดูดูโอ้โหคุณตาคุณตา